All New Isuzu D-Max Diesel Turbo สองจุดสอง ลิตร เปิดตัวอีกทีปี สองพันยี่สิบห้า สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ DUKE Arena sport นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนนำมาอัปเดตนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรเทอร์โบของ Isuzu นะครับ ที่จะมีการผลิตขึ้นนะครับในรุ่น All New ของ Isuzu D-Max แล้วก็ตัว Isuzu mu-X นะครับ วันนี้เราลองมาไล่เรียงกันว่าสเปคจะเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่ Isuzu D-Max นะครับมีการเปิดตัวรุ่น Minor Change นะครับ Model Year ปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันที่ หก ตุลา สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับ แต่ว่ายังเป็นเครื่องบล็อกเดิมนะ ก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับ ก็ยังเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ แต่ว่าข่าวว่า Isuzu นะจะมีการพัฒนาเครื่องยนต์ สองจุดสอง เทอร์โบนะครับ เครื่องลูกใหม่นะที่จะนำมาใส่ในตัว ทั้ง Isuzu D-Max แล้วก็ตัว Isuzu mu-X นะครับ ซึ่งมีแผนที่จะเปิดตัว นะครับภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ แต่ว่าน่าจะยังไม่ใช่ปี สองพันยี่สิบห้า นะ น่าจะอีกประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับ ถึงจะได้ใช้เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูสเปคคร่าวๆนะครับว่าเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรเนี่ย จะมาในสเปคที่เท่านี่ครับว่าเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะเทอร์โบนะจะมาในสเปคที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะมาแทนเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับที่มี พละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็ตัว สามจุดศูนย์ ลิตรนะน่าจะมีการขยับจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะไปเป็น สองร้อย ยี่สิบ แรงม้านะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นหรือว่าน้อยกว่านั้นนะครับ เครื่องยนต์ Isuzu D-Max นะครับดีเซล สองจุดสอง ลิตรนะครับเป็น บินเทอร์โบนะสี่สูบนะครับของ Isuzu นะซึ่งมีการ ที่จะทำให้ผ่านตัวยูโรห้านะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า กับ สามจุดศูนย์ ตอนนี้ก็มีการพัฒนานะให้ผ่านยูโรห้าแล้วก็ยูโรหกนะครับ เพื่อที่จะลดตัวคาร์บอนนะการปล่อยตัวก๊าซคาร์บอนนะจากการเผาไหม้ในห้องเครื่องออกมานะก็จะมีการทำตัวนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีการพัฒนาควบคู่กันไป แล้วก็จะมีการเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะก็จะเอามาแทน หนึ่งจุดเก้า นะ เพราะว่าข้อเสีย หนึ่งจุดเก้า ก็จะทุกคนก็น่าจะรู้กันนะครับว่าหนึ่งละการออกตัวการเร่งแซงนะครับ แล้วก็การใช้งานในเมืองเนี่ยค่อนข้างที่จะกินน้ำมันนะกว่าตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ของคู่แข่ง แล้วก็ตัว สามจุดศูนย์ ลิตรของ Isuzu เองด้วยนะครับ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะ ก็จะได้ตัวพ่วงแบตเตอรี่เข้าไปด้วยนะ ต้องมาดูกันว่าแบตเตอรี่จะเป็นขนาดเท่าไหร่นะ แต่คร่าวๆนะ น่าจะเป็นอย่างน้อยก็ต้องจะมี สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ให้สำหรับตัวแบตเตอรี่นะนะครับ ถ้าให้มา สี่สิบแปด โวลต์นะ บวกกับเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะ คาดการณ์ว่าน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะ อย่างที่บอกไปในคลิปที่ผ่านมานะ ก็จะมีพละกำลังรวมกันก็จะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบหก แรงม้านะ หรือจะถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ ตัว สามจุดศูนย์ ลิตรนะ อาจจะมีพละกำลัง สองร้อยยี่สิบ หรือวัตต์ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะ ถ้าบวกมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปนะ เพราะว่ายังไงรถรุ่นใหม่นะ ก็ต้องเอาตัว Plug-in Hybrid นะนะครับเข้ามาเสริมด้วยเพราะว่าตอนนี้ค่ายจีนนะก็กำลังที่จะทำรถ กระบะนะรถไฟฟ้าของยี่ห้อ BYD นะก็จะมีการนำเข้ามาขายที่ไทยนะตอนนี้ก็มีการวิ่งทดสอบทั้งที่ไทยแล้วก็ที่ออสเตรเลียนะสำหรับตัว BYD นะครับสำหรับรถยนต์ ไฟฟ้านะในตัวของกระบะแต่ว่าเขาก็เคลมว่าไม่ได้เอามาในส่วนของการบรรทุกนะครับก็จะมีการใช้ในเป็นตัวรถครอบครัวนะใช้ในงานทั่วไปนะครับก็คือไม่ได้เอามาสู้กับตัวรถบรรทุกรถตอนเดียวเงี้ยแต่ว่าน่าจะมีมาแต่ว่าอาจจะสู้รถน้ำมันไม่ได้ถ้าเอามาบรรทุกนะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันว่านะถ้าเปิดตัวมาจริงสเปคจะเท่าไหร่นะสำหรับตัว รถไฟฟ้าของตัว BYD นะที่มีการวิ่งทดสอบทั้งที่ออสเตรเลียแล้วก็ที่ไทยนะครับ ในส่วนของ Isuzu นะถ้ามีการเปลี่ยนเครื่องยนต์จริงๆนะเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรเนี้ยนะครับน่าจะ มีการเป็น Full Minor Change ทั้งตัว D-Max แล้วก็ตัว Isuzu mu-X นะครับนะตัว D-Max ถ้าจะ Model Change จริงๆน่าจะประมาณอีก สามถึงสี่ ปีข้างหน้านะครับอาจจะเป็น นะในช่วงประมาณปี สองพัน ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็ Isuzu mu-X ก็น่าจะประมาณช่วงนั้นนะเพราะว่าต้องรอให้ตัว D-Max เจนใหม่นะครับ เปลี่ยนโมเดลก่อนนะถึงจะมีการทำตัวรถ พี พี วี กระบะดัดแปลงขึ้นมานะครับแต่ว่าตอนนี้ Isuzu D-Max ก็เพิ่งมีการ Minor Change ไปเมื่อวันที่หกตุลาในปีที่ผ่านมานะครับปี สองพันยี่สิบสาม ส่วน Isuzu mu-X นะคาดการว่านะก็จะมีข่าวว่าจะมีการ Minor Change ภายในปีนี้นะแต่ว่าจะเป็นช่วงไหนนะครับก็ต้องรอติดตามข่าวกันดูว่าจะมีการ ปรับเปลี่ยนตรงไหนบ้างนะสำหรับตัว mu-X นะครับอาจจะมีการเพิ่มจุดไหนเข้าไปนะครับที่ลูกค้ารออยู่ก็จะมีกล้องรอบคันนะครับนะหลักๆเลยนะอาจจะมีการเพิ่มออปชันเข้าไปนะแต่ว่าราคานะ ปีที่แล้วก็ปรับขึ้น สองหมื่น นะครับปีนี้ก็ปรับอีก หมื่น นะครับแต่ว่าออปชันยังเหมือนเดิม นะก็มีเฉพาะตัว D-Max ที่มีการ ปรับเปลี่ยนหน้าตาไปนะครับทั้งด้านหน้าด้านท้ายแล้วก็ภายในนะครับ สำหรับตัว Isuzu นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะที่ใครที่รออยู่นะ น่าจะมาจริงๆนะนะครับแล้วก็ตัวไฮบริดด้วยนะ เราอาจได้ใช้ตัวไฮบริดก่อนเครื่องยนต์ สองจุดสอง ก็เป็นไปได้นะอาจจะมาทดสอบในตัว หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ตัว สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับต้องติดตามข่าวกันดูนะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับการอัปเดตนะเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรของ Isuzu นะครับก็ มีความเป็นไปได้นะในรุ่น Full Model Change นะสำหรับตัว D-Max แล้วก็ตัว mu-X นะครับประมาณ สามถึงสี่ ปีข้างหน้านะครับอาจจะได้เห็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง มาวิ่งทดสอบเพราะว่า Isuzu ก็มีเครื่องยนต์ สองจุดห้า แต่ว่าตัวนั้นก็แค่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ หนึ่งจุดเก้า ก็หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า หนึ่งจุดเก้า ที่จีนก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้าแล้วนะเพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรน่าจะมีนะครับเพราะว่า ก็มีคนบอกว่า สองจุดสอง ลิตรก็มีการทำมา ทดสอบมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับจากทีมวิจัยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับการพรีวิวนะครับเครื่องยนต์ ของตัว Isuzu นะครับทั้งตัว mu-X แล้วก็ตัว D-Max นะก็ใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันแล้วก็อาจจะมีรุ่นรถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมานะ นะครับสำหรับตัว Isuzu นะ ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้นะ อาจจะเป็นตัว D-Max ใส่ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไป หรือจะเป็น mu-X นะที่จะใส่มาก่อนในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ก็เป็นไปได้ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับการพรีวิวเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะ ครับผมอาจจะมีตรงไหนผิดพลาดนะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ